คนมาสามคน
อืม
ยามน้องน้องคนมาสามคนแต่ว่าดิบ่ได้บ่ได้คันได้ยิงนกอีหยังจักอย่างเลย
ครับ
พายปืนมา อีกสองคนหนึ่งยางน้ำคน ผู้ที่พายปืนนี่คือยางออกมา
อืม ครับ ครับอ่าการนมัสการปู่
ก็จะแล้ว เออเจริญพรลูกละ
ครับผมโอ้ยปู่เอ้ยฝนตกแห้งเนาะปู่เนาะโทรหากับบ่ติด
เออ
อืม
จังฝ่าเหยียบแน่จังฝนตกแน่มันก็เป็นย่านท่าพาก็เลยปิดโทรศัพท์เออ
ครับ ครับ อันว่างหันของปู่ก็ ให้เลขตั้งหกตัวเนาะปู่เนาะ
เออก็เลย
อืม
มันเลยจับสนวุ่นวายเนาะเอฟพีก็จะจับบ่ถือคือว่านั่นล่ะ
ครับผมมันเลขมันหลายตัวจับตัดเด่นสองตัวจักสิตัดจังไดมันหลายโพด
อืม
เออ
บัดนี้ บัดนี้ง่ายๆบัดเอาให้ง่ายๆเอาให้เอฟพีตัดสินง่ายๆ
ครับ ครับผม อืม
อืม
ปู่ไปเอาอยู่ในถ้ำคือเก่าบ่ปู่
ว่าว่า ฮะ
ไปเอาอยู่ในถ้ำคือเก่าบ่
ว่าแล้วอยู่ข้างนอกอยู่เรียบัด
โอ้บ่ได้เข้าไปเอาในข้างในเลย
พอพออยู่ประสาทเด้บัดนี้
โอ้
เด็กญาติโยมมาปลุกกันกุฏิหน่อย
โอ้ครับผม อืม
เออมันอยู่ข้างปราสาทเลยเด้บัดนี้
ออกง่ายออกจากถ้ำมาแล้วบ่ปู่
ง่ายออกมาแล้วมาได้บางสองสามมื้อนี่ล่ะ
โอ้ปู่สิเข้าพรรษาอยู่หันเลยบ่ครับ
ว่าที่จำเลยบัดนี้จำตลอดเลย
โอ้ครับผม
เนี่ย
เป็นได้ปู่พุ่มพุ่มไปอยู่อยู่ไหมนี่พุ่มดีบ่ปู่
ว่า เออแต่ว่าพอออกจากไหนครับพิจารณาเป็นเด้อข่อยก็ ข่อยก็ทั้งมันเป็นผู้ใหม่ทั้งจิต แต่จังไดอยู่นี่เป็นมันหาชิบหาชิบอยู่นะ
โอ้ครับผมอืม
มันเป็นหาชิบอยู่
อืม
ว่า
เอ้ยยังยังบ่ทันได้ฮู้จักใจภูมิเพิ่นบ่ปู่
ครับ แม่นอยู่แต่ว่าเฮ็ดที่ห้องเล่นที่บางๆลงจักหน่อย
ครับผมครับ
มื้อมื้อคืนนี่ประมาณจำได้อยู่ดอกประมาณห้าทุ่ม
อืม ครับ
ห้าทุ่มกว่า
อืม
หลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เลยนั่งภาวนาจิต เออเพ่งเล็งจิตเจ้าของ
ครับ
เออขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ปราสาทเฮานี่ล่ะ
ครับผม
เออบาดนี้ก็เลย อันนี้เรื่องจริงเด้อพ่อออกสมัยเรื่องจริงเลย เพราะว่า มีผู้เฒ่ามาผู้หนึ่ง อืมมีผู้เฒ่ามาก็เลยว่าเออ อันพ่อใหญ่ มาจะใจ
อืม
โอ้ยฝุ่นมาจากต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างทิศตะวันออกว่าซั่น
ครับ
เอ้าไปยังเป็นยังก็อยู่หันว่าซั่นโอ้ยอยู่หันมาแต่ไหนแต่ไรตัวลูกหลานว่าซั่น
ครับอืม
บ้านนี้ปู่ก็เลยย้อนถามมา เอ้ยของรับของดีมาฝากลูกฝากเต้าบ่ละกันมาจังซี่
ครับ
ได้อยู่ แต่ว่ากับตาเขาแห้งไง เอาย้ายมันถือขี้ดินเด้อเอาไว้ให้พ่อดีเด้อเขาแห้งว่าซั่น
ครับ
หลังจากพ่อจะจังหันเต่าเขามันเหลือผักก็เลยไปตากไว้นะ
ครับ
เพื่อจะได้ไปเกี่ยวหมู
โอ้
เออเออไปเลี้ยงหมู มานี่เพิ่นเลยบอกว่าจังที่ได้ป่ะเนี่ย
เออ
เอาเกี่ยวสู้ใครวะท่าน พ่อออกไสวอย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อลองเบิ่งนี่เด้อเพราะว่าข่อยก็มั่นใจอยู่
ครับผม
เลขสามตัวผู้ไหนห้า สามศูนย์
ห้าสามศูนย์ตัวเก้านี่บ่ปู
อย่าว่าจังซั่นเชียร์พ่อนี้แล้วบัดนี้เลขล่างเด้อบ่ได้
ครับ
ล่าง
ล่าง
สามแปดนับสามแปดได้วงกลมไปเลย
สามแปด
อืม สามแปด
อืม
ตัวร่องของเพิ่นนี่มันมันจะเป็นสี่ศูนย์ห้า กับสองห้า
ตัวตัวไหนก็ปู
ตัวร่องของเพิ่นนี่มันจะเป็นสี่ ศูนย์ห้ากับสองห้าเลขล่าง
สี่ศูนย์ห้ากับสองห้าเลขล่าง
เออกับสองห้าเลขล่างครับสามแปดล่าง
ครับผม
ลูกวงกลมที่สามแปดเสื้อล่างเด้อวงกลมที่สามแปด
โอ้ สามแปดนะตัวเน้นสามแปด
อืม นี่แหละปูเน้นตัวนี้
อืม ครับ
เออ
โอ
เพ้ ราะว่าเราปืนเราไพ่ปืนมาบอดหนึ่งวันต่อ
โอ้เพิ่นพ่ายปืนมาบอกคุณบ่ปู
ปืนแก๊ปปรากฏว่าปืนแก๊ปนี่แหละย่างลงคนมาสามคืน
อ ม
ย่างลงมาคนมาสามคนแต่ว่าดินบ่ได้บ่ได้คันได้ยิงนกอีหยังจักอย่างเลย
ครับ
ไพ่ปืนมา อีกสองคนหนึ่งย่างลงคน ผู้ที่พ่ายปืนนี่คือย่างออกมา
อืม ครับ
ปูเลยตีว่าเป็น สามแปด
โอ้ ครับผม
อืม นี่ล่ะมีตัวนี้ล่ะตอนเอฟพีเข้าก็ได้
อืม
ไอ้ตัว
ปืน
ไอ้ตัวพิจารณาเด้อพอออกสบายตัวนี้พอออกไปอยู่ประชาเลยเด้
ครับ ครับผมปูไปยุปราสาทแล้ววันที่ออกไปยุปราสาทแล้ว
นี่ละงวดนี่ละงวดเลขประชาอะไรเนี่ยที่บอกอยู่เลย
โอ้ ครับผม แสดงว่า
อ๋อมี
ครับ
มีมีอย่างถามบ่
การอยากให้ปูเน้นๆล่ะครับปู อืม
เอาเน้นๆเนาะ
ครับผม
อืม เดี๋ยวนะ เอาเน้นตัวนี้ซะ
ครับผม
เออ ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ตกเก้า
เน้นเออตัดตัดห้าสามครับศูนย์สามเลยนะ
ห้าสามศูนย์สามเนาะปูเนาะให้ เอฟ ซี ตัดเอา
แม่นแม่นอืม
วงวงกลมให้ได้สามตัวบนเนาะปู
เอาเอาเอาวงกลมไหม
สามตัวบนสองตัวล่าง
แม่นแม่น
ครับ สี่ศูนย์ห้ากับสองห้านี่เป็นตัวรองมันบ่ปู
แม่นแม่นเป็นตัวรองครับสามแปด
ครับ
บัดที่ไปแล้วว่า อย่าลืมสามแปดเด้อลูกหลาว่าท่านผู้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 ยายดูต้นค่ายบอกด้วยนี่
โอ้ครับ ครับโอ้โต
เออผู้ค่ายบอก
ครับผม
เฮ้ย เลขคือมาจากจีนโอ้จะดุ้งขึ้นวันต่อ
เออ
จะดุ้งเลยเนี่ย
ครับ
พ่อสบายจะดุ้งเลยพ่อจะดุ้ง
โอ้ปูปูสะดุ้งเลยบ่ปู
ไว้ออกจากออกจากกุฏมานั่งสูบยาอยู่จังหนอกอยู่นี่
โอ้
<laughs> มืดตึ๊บแล้วบอกเลย
ครับ เออ
อย่าลืมมันสามแปดเด้อ
ครับผม
ผู้
อืม
เออผู้ย้ายน้องคนนั่นแหละบอก
ผู้โอ้ผู้ยังคนบอกว่าจะเริ่มสามแปดเด้อวะที
เลขตัวสามแปดนี่ นั่นแหละคนว่าจังซั่นล่ะ
ครับอืมมันเป็นมันเป็นทั้งมันเป็นบนเป็นล่างแล้วเนาะปูเนาะ
มาพอว่าจะเอาลงรางซะล่ะ
สามแปดอ่ะ
สามแปดนี่ลงรางซะ
กับกับปูบอกให้ลงล่างไว้เด้อปู
เออได้ละเพราะว่าเอาลงรางซะ
ครับล่างสามแปดกับสองห้า
อืม
ครับสามตัวบนห้าสามศูนย์กับสี่ศูนย์ห้า
นี่แหละอย่าลืมเด็กตัวเก่า
ครับผมอืม
ตัวเก่านี่แหละมันสิเฮ็ดคนงวดเด็ก
แม่นอยู่ปูญาติมันมาตัวเก่าเฮ็ดคนนี่คือวานเนี่ย
นั่นล่ะโอ้ยคนชิงลูกพ่อสบายนั่งอยู่ด้วยนี่ก็ได้
ครับผมอืม
ลูกก็ได้ถามหาเจ้าแม่อีพ่อถามหาโอ้ยพ่อสบายคือตัวตัวมากว่าซั่น
<laughs> เออ ตุ
เออเพิ่นก็สิยากขายกิ๊บหาหยังเพิ่นหลุดเนี่ย
โทรไปอยู่โทรหาปูอยู่ก็มื้อนั้นปูโทรมาก็พอดีกำลัง
อย่าลืม
ไล่กำลังเฮ็ดคลิปอยู่ก็เลยว่าปูเดี๋ยวผมโทรกลับเด้อบัดยังมื้อแรกมาผมโทรหาปูฝากข้อความมาซั่นว่า
เออ
<laughs> ครับผม
โอ้ยเสียดายมาหันหัวโอ้ยเสียดายจังเลยแบบนี้
ครับ อืม แม่นนี่หลีปูมันเป็นเลขหลายตัวผมก็บ่รู้จักว่าที่ตัดให้ เอฟ ซี จังไดนะปู อืม
อืมบัดทีนี้สิง่ายอยู่ดอกเนาะบัดนี้เนาะล่ะเนาะ
ครับผมง่ายอยู่ดอกปูบัดนี้เพราะว่าเป็นอ่าแยกตัวออกแล้วแยกสามตัวแยกสองตัวออก
เออ
ครับอืม
อืม
เอฟ ซีก็สิจับซื้อง่ายอยู่
สามแปดนี่สามแปดคือลงล่าง
ครับ
แล้วก็สองห้านี่ก็ลงล่าง
ครับผมอืม
นี่แหละ นี่มันมีล่างแค่สองตัวนี่คู่นี่
อืม ครับ ก็แต่ว่าให้กลับกลับเอาเนาะปูเนาะ
แม่นไอ้ก็เจ้าขับเอา
ครับผมกันเขียนเขียนกลับให้ก็สิเต็มหน้ากระดาษอีก
อืม
อืม
แม่น
ปฏิว่าเลขหลายตัวอีกบ่ปู
ที่จริงแล้วจังที่ดาราตามที่พอเบิ่งแล้วนี่สามแปดจะกลับตัวลูก
ครับผม โอ้บ่ให้กลับด้วยบ่ปู
บอกว่ามันใจเลยมันมันใจที่สุดสามแปดนี่
ครับผม
เออ
อืม
บักยุไทยบอกว่า อย่าลืมสามแปดเด้อเลย
โอ้ครับผม อืม
ไว้ครับ
เออ
ตรงเลย
เออตรงๆเลยเนาะปูเนาะ
อืมตรงเลย
ครับผม
เพราะว่า สองหานี่ ยังยังยังสงสัยอยู่
ครับ
เพราะว่าลงลงราง
อืม
เอ่อ
แต่ว่ากันไว้เนาะปูเนาะ
แม่นมาที่ศูนย์หานี่ก็ขึ้นบนหาสามศูนย์นี่ขึ้นบน
ครับ ครับ ครับผม อืม
อ๋อสมบัติรถมันจะมาฟาดมันจะมาฟาดย้อนหลังคนบัดนี้
<laughs>
เออ
เออแต่ว่า
ผู้ทุกคนว่าเออผู้ทุกคนว่าถูกเขาโอ้ยบ่ซื้อดอกเพราะว่า
เออ
เห็นว่างวดความมันหลอกมากเป็นยังไงจัง
แม่นอีหลีปู อืม
เอ้า นึกสภาพย้อนหลังเลยนะ
แม่นแม่นครับผมอืม
เออนึกย้อนหลังลงมามาเออเลขที่ที่หวนกลับแบบไหนนอถูกคนไปจังไหนนอจับตัวนี้ไปใช้ตัวนา
เออ ครับมัน ครับ
จับตัวนาไปใช้ตัวเทิงเทือกจ้อย
ครับผมอืม
อืม
เฮาเฮาก็สลับเอาเป็นบ่ปู
มันจะตีลังกาแล้ว
อืม
เออมันจิมันจิตีลังกานี่งอนี่พวกออกตัวไหน
ครับ ครับผมอืม
เอาแถมท้ายอีกตัวดีตัวตัวนึงเลขเลขล่างคือคือเจ็ดสองแล้วพ่อ
เจ็ดสองมันบ่ครับผม
เออเจ็ดสองแถมแถมบีกันนะ
ครับโอ้อันนี้ตัวแถมบ่ปู
เออสองเจ็ดผมเจ็ดสองสองเจ็ด
สองเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับเลขตัวเก่าตั้งแต่สองสามงวดที่แล้ว
เออ เออล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียวสัตว์ล่างล่างแสดงว่าล่างมีสามหางเนาะปูเนาะ
สามหาง
ครับ
เอาจะเพิ่งบึง
ครับผม
ฉันพ่อออกอะไรบ่เฮ้จนล้วน
ครับผมครับผม <laughs> อ่าขอบคุณขอบคุณปูหลายนะครับเด้อ
ครับ ครับเจริญพรลูกหลานเด้อเจริญพร
ครับครับสาธุสาธุครับ
ใจตัวประมาณ
อ่า เอฟ ซี ครับก็ฝากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเด้อของปู่วัดถ้ำผีเปรตครับ เอฟ ซี ครับ อ่าปู่ถ้ำผีเปรตเนาะครับเนาะงวดก่อนนี่ให้มาหกตัวแต่ว่าบ่ฮู้จักสิว่าสิตัดของปู่ตัวใดก็ออกของปู่แหละครับ เอฟ ซี ครับเก้าหนึ่งเก้านะครับเนาะเออเฮาแต่ว่าเฮาบ่ได้ตัดสองตัวไว้เอาไว้ตั้งแต่หกตัวครับ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกคนจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนจงร่ำจงรวยวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เฮ้ตึมตึมไปพร้อมกันครับจากของฝากของต้อนจากปู่ถ้ำผีเปรตครับ เอฟ ซี ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ